1 ลูกบาศก์ฟุตมีกี่ลูกบาศก์นิ้ว1 ลูกบาศก์ฟุต 1 ลูกบาศก์ฟุตมีกี่ลูกบาศก์นิ้ว 1 ลูกบาศก์ฟุตก็คือ กว้างยาวสูงนี่เท่ากันหมดนะ กว้าง 1 ลูกบาศก์ฟุตนะ กว้าง 1 ลูกบาศก์ไม่ใช่ กว้าง 1 ฟุต 1 ลูกบาศก์ฟุตหมายถึงว่ากว้าง 1 ฟุตนะ ยาวก็ 1 ฟุต สูงก็ 1 ฟุตด้วย สูงก็ 1 ฟุต เพราะนั้นก็ถามว่าเท่ากับกี่ลูกบาศก์นิ้ว 1 ฟุตก็คือ 12 นิ้ว อันนี้ก็คือ 12 นิ้ว อันนี้ก็ 12 นิ้ว อันนี้ก็ 12 นิ้ว เพราะนั้นทำเป็นลูกบาศก์นิ้วก็คือเนี่ย 12 นิ้วคูณ 12 นิ้วคูณ 12 นะ นี่คือ 1 ลูกบาศก์ฟุตนะ 1 ลูกบาศก์ฟุตก็กว้าง 1 ฟุต ยาว 1 ฟุต สูง 1 ฟุตเนี่ย เพราะนั้นทำเป็นลูกบาศก์นิ้วคือ 1 ฟุตคือ 12 นิ้วอะนะ เพราะนั้นทุกด้านก็คือ 12 นิ้ว เพราะนั้นปริมาตรทำเป็นลูกบาศก์นิ้วก็ 12 คูณ 12 คูณ 12 นะ ได้เท่าไหร่ก็ เป็นคำตอบ